บอกแล้วใช่ไหม
แม็กถ่ายรูปเฉยว่ะเหลืองอ๋อยใช่ <laughs> ผมเคยคิดมานานแล้วว่าถ้า CGG มันถ่ายรูปขึ้นมาเนี่ยมันจะทรงประมาณไหนเหลืองอ๋อยใช่จะเหลืองไปไหนเนี่ย ยุบแคนจริงเหรอนี่ไงยุบจริงๆเนี่ยนี่คือวันสุดท้ายของ CGG แล้วนะครับ
เราจะถ่ายรูปกันไหมเนี่ย
พี่บอกเขาถ่ายรูปก่อนฮัลโหล
ไปกับเพื่อนเลยดูทรงแล้ว
พี่ปิดเอาไงกับคน
หล่อสุดแล้วกูหล่อสุดแล้ว
ไอ้เนี่ยมันเนี่ยมาล้อมนี่ล้อมนี่
เป็นไง
มาล้อมนี่คนเนี้ย
คนนี้พี่หมูนี่พี่หมู นี่คนนี้พี่หมูถ่ายรูปกับพี่หมูสักหน่อย
ถ่ายรูป
ไหนเนี่ย
นี่มาไม่
ผมว่าถ่ายบ้านหลัง
มาเพื่อถ่ายรูปอย่างเดียว
สีเหลืองมาแล้วสีเหลืองมาแล้ว
มีพบก็ต้องมีจากนะครับผมแต่ถ้าสมมติว่าหมดเวลาก็สามารถต่อเวลาใหม่ได้ชั่วโมงละ10 บาท
เฮ้ยเดี๋ยวนะเขาก็รวมบ้านรั่วไม่ใช่เหรอพี่ เดี๋ยวพี่ไม่มีใครจัดแถวเลยเหรอมันจะจัดเป็นตัวถึงไงเนี่ย
ท่านประธานจัดดีท่านประธาน
โอ้ท่านประธานจัดแถวดิท่านประธาน
อยู่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวรีบจัดแถวก่อนไหม
เดี๋ยวนะพี่จะเอารูปอะไรเดี๋ยวผมงงไปหมดแล้วเนี่ยตอนนี้เราจะทำอะไรต่อตอนนี้ผมงงไปหมดแล้ว
กัปตัน
ใครต่อยเนี่ย
กัปตัน กัปตันสั่งเร็ว
แมว
เหมือนตาเบี้ยวกันเลยว่ะแกเนี่ย
ถ้าผมไม่อยู่ในดิสจะดีไหมเกินแต่ชุด
ยืนยังไงไม่ตรงเว้ย
ก็แบบตาเพมากเลยดูสิเวลาจัดกิจกรรมใน stream อะวุ่นวายแล้วนะอันนี้วุ่นวายกว่าอีก
นี่ขนาดว่าคุยรู้เรื่องเลยนะ
โอ้รถเดี๋ยว รถไก่ว่าจ้า
โอ้รถไก่เนี่ย
ขับรถ
โดนกูแล้วเฮ้ย พี่รอบหน้าเข้าดิสไหมรอบหน้าเข้าดิสได้ปะแบบมีท่าเต้นหน่อยปะถามจริง
อ๋อนี่คือซ้อมเหรอ
เดี๋ยวคือเข้ามายัง
ซ้อม
อ๋อนี่คือซ้อมเหรอ
อย่างชอบเลย
คนไม่มีท่าคนไปนั่งข้างหน้าแล้วก็ให้คนมีท่า AK มายืนแอคข้างหลังแล้วก็ถ่าย
เฮ้ย
ต้องให้สอน
เออว่ะ
พี่เบิ้มพูด
ไปถ่ายรูปก่อนไปถ่ายรูปอย่ามาหาปืน
เฮ้ยใครหาปืนวะเนี่ยฮัลโหล ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปก่อน
พี่ปิดอยู่คนละตี้กับพวกผมอ่ะ
เฮ้ยเกินใครเนี่ย
เฮ้ยที่ยามีคนไปหาปืนว่ะนนว่ะ
โอ้หาปืนอ่ะ
หาปืนมาแล้วแบบมันแต่ละคน skin อ่ะมันจะไม่สวยนะ
ใช่ใช่
จะไม่ได้มีแต่สีทองนะ
มา
หมวกเอสมาทางนี้หมวกเอสมาทางนี้ครับ
ใช่ครับไม่เทครับใครมีปืนมีแสงเอาไปทิ้งเลยครับ
เออขนาดผมไปเก็บมาผมยังไปเก็บเลย
ใช่ครับ
เดี๋ยว แปลกๆแล้วเมื่อกี้
ไปเก็บต่อไปเก็บต่อ
เอาไปเก็บก่อนไปเก็บก่อนเอาไปเสื่องก่อนสู
เลี้ยงแถว
เรียงแถวเรียงแถวเรียงแถวครับผม
เดี๋ยวนะพี่แถวไหนไปแถวไหนนะพี่บอกเมื่อกี้ เมื่อกี้ก็คงไม่ได้สักรูปดูจากแวว
CGG ก็วุ่นวายเหมือนกันนะเนี่ย
เจอกันเอง
ต้อมอยู่ไหนวะต้องให้ต้อมปักธงวะ
ได้
ไปพี่ต้อมไปหน้าเลย
แต่ตอนเนี้ยถ่ายรูปให้เสร็จก่อนพี่ประเด็นยังไม่ได้รูปเลย
โอเคเริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้ว
เฮียหนูมีปักธงเปล่า
ไม่มีไม่มี มีแต่ต้อม
เดียวเหรอพี่
ใช่
VIP นะ
เออมี VIP คนเดียว
ดูดิโอ้โหดูดิ
โอ้โห
ขอท่า AK มายืน
แล้วก็ทิ้งกันนะฮัลโหล
ไม่มีใครยืนคุมเลย
ให้พี่นุให้เฮียนุนับก็ได้ แล้วก็ข้างหน้านั่งลงแล้วเราก็โชว์ AK ท่าพร้อมกันอ่ะ
เดี๋ยวพี่ทำไม AK มาอยู่ทั้งหลังทั้งหน้าวเนี่ย
AK
AK ท่าอยู่หลัง
AK นั่งอยู่ข้างหลังเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ถ้ามีท่าเอฟเฟกต์อะมาอยู่ข้างหลังเลยข้างหน้านั่งลงเลยข้างหน้านั่งเลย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 ฮะขอบคุณฮะนั่งเลยพี่นั่งเลยนั่งเลยสวย
สวยยังต้องดูคนต้องคนถ่าย
ข้างหน้านั่งเลยข้างหน้านั่งรอเลยข้างหน้านั่งรอเลย เราจะได้รู้ว่า
3 2 1ครับ3 2 1 3 2 1
1 2 3มึงได้ดิเฮ้ย
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว
เดี๋ยว นับคนเดียวให้เฮียนุนับแล้วกัน
พร้อมเปล่า AK พร้อมเปล่า
พอนับสามปุ๊บแล้วพูดคำว่ากดหลังจากคำว่ากดน่ะ ค่อยกดท่านะฮะ
เฮ้ยใครอยู่ข้างหลัง
นับเลย
ข้างหลังนู่นอ่ะ
นี่พี่สาวปักธงตรงนี้สวยมากสวยสวย
อะไร
อ่ะเฮียนับเลยเฮียนุนับเลยฮะ
เอาเองนะ1 2 3แล้วก็กดนะกดก็ค่อยกดนะอ่ะ1 2 3กด
สวย
เก้สวยอ่ะ
ถ่ายเลยฮะ
พี่โจ้กดท่าผิดพี่
โอ้สวยเกิน
สวยว่ะสวยเกิน
ขออีกสักรอบขออีกสักรอบขออีกสักรอบ
ขออีกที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 
มา
เอ้ยไม่ต้องนั่งบัลลังก์นะ
พร้อมนะ1 2เอาเอายังใครวะ
ถ่ายแป๊บจังเลย
ไม่ต้องเอาท่าอื่นนะ
พี่ธงหายธงหาย
พี่นั่งข้างๆอ่ะเออพี่อยู่ข้างปักเลยฮะข้างหลังปักสวย
โอเค
โอ้แล้วมีคนเดียวก็ต้องปักเนี่ยเดินอยู่อย่างนั้น
พี่ตั้มเหรอ
คนที่อยู่หน้า
เอาเลยเอาเลยเป๊ะแล้ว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 ตอนนี้
เอาเลยนะเอาเลยนะ
นูนับ
อ่ะ1 2 3กดเดี๋ยว
เอาใหม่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 
เอาใหม่
เฮียเอาใหม่
ไปยืนข้างหน้า
คือได้ยินคำว่ากดก่อนแล้วเราค่อยกดน่ะเออมันจะพร้อมเหมือนตอนแรกเลย
ไม่มีท่ามายืนข้างหน้านะ
แป๊บนึงเฮียปักธงแป๊บ
ตรงโอเคตรง
สวย
กดปักอยู่อย่างเงี้ยทั้งวันน่ะ
นะฮะนับเลยเฮีย
อ่ะ1 2 3กด
สวยมาก
เดี๋ยวนะใครกดหัวใจอยู่ข้างหลัง
เฮ้ยเอาหัวใจไปเก็บ
พี่
มีคนไม่กดฝ่ามือเนี่ยข้างเกงแดงเนี่ยใครวะ
ใครหัวฟักทองวะเนี่ย
เทคที่88
หน้าพร้อมหลังพร้อมโอเค
ที่88พร้อมครับ
นับนะ1 2 3กด
เฮ้ยพอกันอยู่นะ ล้านวิวมาแล้ว
สวยสวยสวย
ร้านวิวมาแล้วร้านวิวมาแล้ว
แน่นอน
พี่เอาตรงนะชุดดำคนที่สามอ่ะมือเป็นตะคริวว่ะพี่มันกดไม่ออก
ใช่แต่เมื่อกี้เขาไม่กดใครวะ
กดไม่ออก
เฮ้ยเรากดคนเดียวดิเรากดคนเดียวดิ โอเคพร้อมพร้อมพร้อมโอเคหนึ่งสองสามกด โอเคกดสวย เย้
พี่เกิน ล้านวิวเฉย
โอ้
โอ้โหล้านวิวแล้วตายแล้ว
เอาสองรอบแล้วสองรอบปะ
ไม่ผมว่าเออนอนก็ได้นะพี่คนหน้าสุด
อ่ะลองเลยลองเลยทำเลย
ลอง
เอ้ยโอเคโอเคโอเค
มาพี่นุนะพี่นุนะ
พร้อมยังผู้หญิงคนนึงโอเค
นับเลยเฮีย
หนึ่งสองสามกด
เจจัดล้านวิวเฉย3 ล้านวิว3ล้านวิว
3 ล้านเฉย
ขออีกรูปนึงขออีกรูปนึงขออีกรูปนึง
อีกรูปนึง
มาดีดีผมกำลังจะมา
พี่นุนะพี่นุนะ
หนึ่งสองสามกด
4 ล้านวิวแค่นี้แหละคลิปเนี้ย
โอ้โหเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มขึ้นเรื่อย
ๆจริงๆ
เปลี่ยนสถานที่ไหม
ตีกันเลย
ครับเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไม่มีปืน ไปที่อื่นไหมไปที่อื่นไหม
อย่าขึ้นรถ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 
ลงตีเราแชมป์แค่นี้แหละ2แชมป์
อันนี้คือจะไปยิงกันเหรอ
แต่ว่า
ทะเลทรายแม่งที่เยอะนะ
เบิ้ม
ตรงไอ้ตรงเขา
ยิงว่าโหล
เฮ้ยเฮ้ยมีคนร้องมีคนร้อง เฮ้ยมีคนร้องเฉย
เฮ้ยลูกประหลาดว่ะโอ้ลูกประหลาดยิงอีกแล้วอ่ะ
พี่เป็นเอาปืนมาดิ
ลุงอยู่ลงรถครับฮัลโหลลุงอยู่ลงรถ
ลุงอยู่ไหนลุงอยู่ไหน
อยู่ลงรถครับ
ลุงอยู่ไหนใครไม่เกี่ยวหลบไปลงรถไหน หาลุงก่อนหาลุงก่อน
ลุงชุบลุงก่อนชุบลุงก่อนโอ้โหตึงอยู่โอ้ตึงเกิน
เล่นเพื่อนรับบาปก็ได้แมวที
จำระบาปจำระบาป
เฮ้ยใครยิงใครยิง
ดึกแล้วดึกแล้ว
สบายเกมมิ่งจริง
เราถ่ายรูปเดียวพี่ ไอ้มายิง
ใช่เราถ่ายรูปยิงให้หมด
โดนใครยิงตายไม่เท่าปิดยิงตายจริงเกมเนี้ย ไม่บอกเลยว่าผมกดรายงานด้วยครับ
พี่หมู
ครับ
ผมยิงลุงได้
จริงเหรอ
เรื่องนี้เขาบอกว่า
ได้เดี๋ยวผมส่งดาวให้
เชื่อได้หรือเปล่านะ boxskin เนี่ย
เชื่อไม่ได้ได้ไงโอ้
ไม่ได้ส่งดาวเราก็ยืนยันว่าส่งดาวเอ้ยไม่ได้ sub เราก็ยืนยันว่า sub เรา
ไป sub ให้แล้วจริงๆเดี๋ยวไปเช็คชื่อดูไปเช็คชื่อดูพี่เบิ้มอย่าพูดกับผมอย่างนี้ดิครับ
เหลือกี่คน
ลุงมาหลัดเปิดผมตามเอาดิอ่ะ
อุ้ยใครขับรถวะเกิน
ลุงอย่าเพิ่งยิงลุง
ลุงเปิดเลยลุงเปิดผมตามอ่ะ
พี่ปิด
เฮ้ยอย่า
อยู่ไหนวะ
อย่าเด้อ
อย่า
ยิงเด้อ
พี่ฮัลโหลตั้งห้องใหม่ปะ
เอาห้องใหม่เหอะมันไม่ได้ดิวสวยไปบราซิเลียดิไปบราซิเลียดิ
ตั้งห้องใหม่ตั้งห้องใหม่
ตั้งห้องใหม่
เออบราซิเลียก็ได้มันกว้างนะ
ด้านไหนด้านไหน
อุ้ยอย่ายิงผม
ตั้งห้องใหม่พี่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 
กูไม่อยู่แล้ว
ตั้งห้องใหม่พี่ ไอ้โอ้ยข้างหลังข้างหลัง
ลุง
ข้างหลัง
ดีก่อนดีก่อนดีก่อน
ยิงมัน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 
ผมยิงพี่หมู
แล้ว
ฮัลโหลยิงเลย
โอ้ย
หมูลง
นางเนียนก็เด้อบัดนี้นางเนียนก็เด้อ
ลุงลุงลุง
เฮ้ยไอ้แซลมอนมึงเป็นคนยิงเหรอ
ผมยิงพี่หมู
เฮียเฮียวถังมาเฮียวถังมานั่งเนียนดูเรื่อง
บัง
เบิ้มอยู่ไหนเบิ้ม
ไปเลยลุงอย่าแพ้เขาลุงฮัลโหล
ผมเอาปืนไปเอาไปปืนเหรอ
เอาใครตีผม
แล้ว จังหวะนี้ยังไงครับ
อ้าว
โอกาสที่มันตั้งนานแล้ว
เบิ้มยิงเบิ้มยิงเบิ้มยิงยิง
พี่แมวตัวเปิดนี่ว่า
โอ้ยลุงโดนถม
พี่แมวตัวเปิดนี่ว่าสี่คิวเลย
เฮียนี่ไงเฮียอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวก็แล้ว
นี่เป็นไงล่ะ
เฮ้ย79
เฮ้ยผมดูให้อยู่อ่ะเฮ้ยโอ้โหโคตรโกงอ่ะพี่โอ้ยังโกง
พี่โก พี่โกตายปะล่ะตายปะตาย
โอ้โหเกินมาแล้ว
เฮ้ยสวย
ไอ้บ้า
ตามตาม
เบิ้มอยู่ไหน
ซัมเบิ้มก่อนซัมเบิ้มก่อนเลย
อย่าตาม
เฮ้ยเฮ้ยสุดยอดลุงสุดยอด
เฮียเฮียตาสังหารนะเฮีย
เหลือลุงกับพี่ซีอ่ะสองคน
เฮ้ยเอิร์ธ
ฝั่งนู้นเหลือใครอ่ะ
เหลือเฮียนุอยู่ มาแล้ว
ไปเล่น
เอา
เฮ้ยเฮ้ย
ถอยเฉย
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
ยิงเลยเฮียยิงยิงยิง
เอาแล้วเอาแล้ว
เอา ตีเอาตี
เอา
ก็มา
เฮ้ยใครแชมป์วะ
แชมป์มา
ดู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 หลักฐาน
ลุงมาหลัก
ระเบิดโกงโกงพี่โกง
แล้วสำหรับใครที่อยากดูพี่หมูเก็บแรงแบบสดๆนะครับผมให้ตามมาที่ Facebook Fanpage Box Skin Channel นะครับผม ตามมาเยอะๆนะฮะพี่หมูรออยู่